สวัสดีค่ะ โอ้เก่งจังเลย ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
มือตุก
โอเคค่ะ ไม่มีไข้ค่ะ น้องกับพี่ซีมาแล้ว
เนี่ยมือเข้าปากอ่ะ
สิงโตสิงโตเจ้าป่าไปทำอะไรมาผมเข้ารุงรัง สิงโตอยากทำผมจัง สิงโตอยากทำผมจังขอเชิญคุณช่างทำผมให้ที ทำผมให้ที ทำผมให้ที สิงโตสิงโตเจ้าป่าไปทำอะไรมาผมเข้ารุงรัง สิงโตอยากทำผมจัง สิงโตอยากทำผมจังขอเชิญคุณช่างทำผมให้ที ทำผมให้ที ทำผมให้ที
อ่าสวัสดีค่ะยายก่อน สวัสดีค่ะยายก่อน สวัสดีค่ะยายยายก่อน
สวัสดีค่ะ ยอดเยี่ยมเลย มาถอดรองเท้าด้วย